สวัสดีครับเปิ้ลไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอนาแกครับ วันนี้ก็ได้มาติดตามผลของสวนของลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับสวัสดีครับแม่แม่ชื่อยังครับ
ค่ะละสอนเทพคำราม
บ้าน
ค่ายเสรีจ้ะ
บ้านค่ายเสรีครับตำบล
ตำบลนางงาม
ตำบลนางงามอำเภอเรณูนครพนมเนาะครับ
จ้ะ
อันนี้แม่ใช้มาจักปีแล้วครับ ของเอเวอเรสต์นี่
ใช้มาปีนี้แล้วค่ะ
ปีนี้เนาะครับเนาะ
ปีแรก
ทั้งปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยเม็ดนะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้จักมีดครับนี่แม่
เจ็ดมีดค่ะ
เจ็ดมีดนะครับ
จ้ะ
เจ็ดมีดสามโปะ ถือมีดแล้วสองโปะเลยเนาะอันนี้สิกลมละ
จ้ะ
เปลือกยางนี่เป็นยังไงแม่รู้สึกว่ามันนิ่มขึ้นบ่
นิ่มขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
นิ่มขึ้นดีขึ้นอยู่เนาะสร้างเปลือกได้เร็วขึ้นกว่าเก่าเนาะ
กรีดก็ง่ายไม่ได้ใช้แห้งกว่าใด
อันนี้บ่ได้เอาต้นไม้มาใส่เป็นว่านี่
บ่ค่ะ
เจ็ดมีด
ต้นเดียว
ครับ
นี่ค่ะต้นนี้เหรอ
ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่มันเป็นยังไงเปลือกยางเป็นยังไง
โยกกรีดยากก้าวก็แข็ง
กาบก็แข็ง
จ้ะ
น้ำยางก็ไหลบ่
น้ำยางก็ไหลบ่หลาย
ไหลบ่หลายก่อนใส่นี่ได้จักโลก่อนขาย
อันไหน
ก่อนใส่นี่เวลาเราไปขายแต่ละรอบนี่ได้จักกิโล
ได้130 140นี่ละ
แต่หลังใส่ดิ
ได้220แล้วก็195
โอ้ขึ้นมาเกือบร้อย
จ้ะ
ร้อยเนาะ
ขึ้นเป็นถุง
ขึ้นไปครึ่งขึ้นครึ่งไปครึ่งเลยเนาะ
จ้ะ ขึ้นเป็นถุงแต่กี้บ่ได้ได้แล้วกรีดยากก็จักก็หมดแล้ว
ข้าวเดียวก็เบิดก็เท่าย่อยแม่นบ่ตอนใส่แม่นบ่พอหลังใส่มันแล้วก็ย่อยดี
จ้ะ จ้ะ วาง20 นาทีก็หมดละ
วันนี้มาย่อยมาขึ้นเลย
จ้ะน้อยอยู่บ่หึงมันหันน้อยไว
พอใจเนาะแม่เนาะ
จ้ะคักอยู่
แล้วว่าปีใดใส่น้ำห้อยอีกบ่
ใช้อยู่
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่
จ้ะ
ถ้าใครสนใจติดต่ออยากได้ปุ๋ยเอเวอเรสต์หรือติดต่อสอบถามได้ที่สาขาอำเภอนาแกทางเข้าอำเภอนาแกก่อนถึงปั๊มเชล หรือติดต่อที่เบอร์ 0808202616
จ้ะ
สวัสดีครับ